ไปนอนพุ่นแหม ไปนอน
มึงเอาลงให้สุดก่อน โอ้ยบักฮามึงเอาลงพาไปสุดไหม
พับมาทางหน้าพับมาทางหน้า พับมาทางหน้าเออสุดสุดสุด
มึงจะไปเรื่องเรียนไปโรงเรียน
แล้วก็ขึ้น
เป้าใหญ่โรงเรียนใหม่ครูอยู่หันสอนว่าพัฒนาขึ้น
โอ้ย น้ำบังไฟน้ำ
เอาไป
น้ำเห็นควันบังไฟก่อนจังซองบ่แม่นซองตั้งแต่บังไฟขึ้นน้ำมันทัดตาย
เอาเด้อ ไป
นี่ โอ้ยพันดากไว้แกนบ่รู้ใจนะเล็ก
เห็นบ่เลยด่ะ
เอ้า โบกมันหลุดจ้ะนั่นใส่ละบักไฟ
ได้บอก
โบกก็ไม่เห็น
มันถีบอกว่า